ก่อนถึงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 โดยจังหวัดนครราชสีมานั้นก็ได้เตรียมการรองรับผู้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่ครับและในวันนี้นะครับเชิญคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้ง สามารถที่จะติดตามไปได้นะครับกับรายงานพิเศษโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งอบจ.โคราชครับ
ใกล้เข้ามาแล้วกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่สำคัญอย่างการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและสจ.โดยทางจังหวัดนครราชสีมาได้มีการเตรียมการเพื่อรองรับประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้
ในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ จะเป็นการเลือกตั้งโดยบัตร 2 ใบ คือ ใบสีน้ำตาลสำหรับเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และใบสีเขียวอมฟ้าสำหรับเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยในจังหวัดนครราชสีมา มีผู้ลงสมัครตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสิ้น 4 คน คือ หมายเลข 1 นายทักษิณ เขื่อนโคกสูง หมายเลข 2 นางยลดา หวังศุภกิจโกศล หมายเลข 3 นายมารุต ชุ่มขุนทด และหมายเลข 4 ร้อยตำรวจเอก นิติรักษ์ ฝักกระโทก สำหรับสมาชิกองค์การสภาบริหารส่วนจังหวัด มีผู้ลงสมัครทั่วทุกเขตกว่า 146 ราย
และนี่คือการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและสจ.โดยจุดนี้ครับคือจุดเลือกตั้งเขตที่ 1 ตั้งอยู่บริเวณสวนอนุสรณ์วีรชนทุ่งสำริด ซึ่งเมื่อคุณผู้ชมหรือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ สิ่งที่สำคัญจุดแรกคือ มาตรวจสอบรายชื่อของตัวเองบริเวณ QR Code จุดนี้ ต่อมาครับอันดับที่ 2 ให้ตรวจสอบรายละเอียดผู้ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยจังหวัดนครราชสีมามีผู้ลงสมัครทั้งหมด 4 เบอร์ อันดับที่ 3 ครับ อันดับสุดท้าย ให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรวจสอบรายละเอียดของผู้ลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยในแต่ละเขตจะมีผู้ลงสมัครไม่เท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมจะต้องตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อย สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆ เพื่อเลือกคนที่ชอบคนที่ใช่ มาบริหารจังหวัดนครราชสีมา ให้พัฒนาและก้าวกระโดดขึ้นไป
โดยจังหวัดนครราชสีมา มีเขตเลือกตั้งทั้งสิ้น 48 เขตจาก 32 อำเภอ ทั้งนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหากไม่ไปใช้สิทธิในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั้น ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ อาทิ สิทธิการลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่น สิทธิการรับเลือกเป็นกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สิทธิการเข้าชื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น เป็นเวลา 2 ปี โดยท่านสามารถแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิและตรวจสอบรายชื่อตนเองได้ที่แอปพลิเคชันสมาร์ทโหวต ก่อนหน้าและหลังวันเลือกตั้ง 7 วัน
และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์หลังเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมสามารถมาลุ้นผลการเลือกตั้งได้ที่บริเวณด้านข้างอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา หรือบริเวณด้านหน้าวัดสัจจินดา ชัยวัฒน์ อันทุมา นักศึกษาฝึกประสบการณ์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน